เขาเก็บจ้างโลสามพัน
โลสามพัน
คันขายก็ช่วงนี้ได้โลสิบเอ็ด
สามพันตกเท่าไหร่วะ
สามพันกีบ
สามเออตกตกเป็นเท่าไหร่จักอะนะ
พันเงินบาทก็ประมาณ
โล
สิบบาท
สิบบาทสมมุติว่าโลหนึ่งเด้เอ้า
อืม โลหนึ่งขายหั้นบ่
แม่นแม่น
โลหนึ่งคันช่วงนี้ได้โลหนึ่งสิบเอ็ดพัน ก็ตกอยู่ห้าสิบบาท คันฮอดตกช่วงเดือนสิบเอ็ดนี่ก็ตกเกือบโลหนึ่ง เกือบร้อยพู้นแหละ
โอ้ เกือบร้อย
อืม
ร้อยบาท
แม่น ประมาณเจ็ดสิบบาทนี่แหละ
เจ็ดร้อยอันนั้นโลหนึ่งไหนโลหนึ่งตกอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าร้อยพี่น้องอู้ดีเนาะ
เออ อืมโล แม่น
กาแฟนี่มันก็ดีกว่ามันมันน้อยหนึ่งพี่น้อง สบายดีเนาะสวัสดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหนอมเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหนอมเดินทางมาเมืองปากซองเนาะพี่น้อง เดินทางมาผู้ดีคนเดียวเนาะพี่น้องเพื่อสิมา เอาผ้าห่มนั่นเองเนาะพี่น้องเพราะว่าอากาศที่บ่อนบ่าวหนอมอยู่น่ะมันหนาวเนาะพี่น้อง มันหนาวแหละบ่าวหนอมก็สิเข้าไปเอาผ้าห่มเนาะ อยู่นำพี่สาวพี่น้องอยู่นำพี่สาวเนาะแต่ว่าบ่าวหนอมก็สิไปแวะกดเงินเนาะพี่น้องกดตังเนาะ กดเงินแล้วก็สิเข้าไป ตลาดเนาะเข้าไปตลาดตื่มเนาะ สิเข้าไปซื้อของกินกินแลงนำพี่น้องมีไปซื้อพวกอันนั้นแหละกระดูกกระดูกงัวเนาะ ซื้อพวกกระดูกงัวพวกนั้นแน่เนาะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวหนอมอยู่ปั๊มปตทเนาะอยู่เมืองปากซองพี่น้อง นี่ อยู่ปั๊มเลยบ่าวหนอมก็มาเข้าแวะเข้าห้องน้ำเนาะ ว่าสิย่างเล่นจักหน่อยเนาะพี่น้อง มาล้างมือล้างแขนเนาะล้าง บรรยากาศดีแฮงเนาะพี่น้องอากาศแบบหนาวเย็นเลย บรรยากาศ มาแวะเข้าห้องน้ำเนาะพี่น้อง มาแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็สิเดินทางไปกดเงินเนาะพี่น้อง กดเงินแล้วก็สิเข้าไปตลาดแล้วก็เข้าไปเอาผ้าห่มนำเอื้อยเนาะอยู่เรือนพี่น้อง เนี่ยไปเดี๋ยวเรา สิเดินทางไป กดเงินกดหยังแหละพี่น้องไป แล้วก็อยู่กับธนาคารเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวหนอมก็สิกดเงินเนาะเพื่อซื้อของกินไปไปฝากร้านนำเนาะก็สิแวะตลาดนำพี่น้อง สิไปแวะซื้อของกินเนาะ ของกินเมื่อกินแลงนำเนาะพี่น้องแล้วก็สิ ซื้อของกินไปฝากร้านนำแหละพี่น้อง แล้วก็บ่าวหนอมก็สิกดเงินก่อนเนาะขออนุญาตกดเงินก่อนเนาะพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตลาดเนาะพี่น้อง เราสิมาแวะกดเงินกันพี่น้องว่าสิได้เท่าไหร่เนาะ สิกดออกเบิ่งส่ำสี่แสนเนาะไปซื้อพวก โครงงัวเนาะ โครงโครงงัว กระดูกงัวเนี่ยพี่น้อง แต่ก็ซื้อผักแต่ก็สิซื้อของแม่ไปซื้อของกินไปฝากร้านนำเนาะ บัดตอนเมื่อผู้ใดพี่น้องเฮาสิไปซื้อของกินอยู่ตลาดกันเนาะ เดี๋ยวเฮาสิแวะกดเงินก่อนขออนุญาตกดเงินก่อนพี่น้องไป บ่าวหนอมก็ได้เงินมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง กำหนดเพิ่นกดมันสิมีบ่าวหนอมว่าสิกดสี่แสนเนาะ แต่ว่าบ่าวหนอมได้อยู่ประมาณ ห้าแสนเนาะกดไหลประมาณห้าแสนกีบพี่น้อง เพื่อสิไปซื้อ กระดูกงัวเนาะ กระดูกงัวแล้วก็สิเขาไปตลาดนั่นแหละพี่น้องก็สิซื้อของกินไปฝากร้านนำเนาะ เพื่อเขาไปตลาดยังแหละเดี๋ยวเราไปพอกันอยู่พู้นแหละพี่น้องอยู่ตลาดเนาะไป นี่ก็ได้มาห้าแสนเนาะเพิ่น บ่าวหนอมก็ มาแวะซื้อของกินเนาะพี่น้อง แวะซื้อของกินไปฝากร้านอยู่เนาะเดี๋ยวสิซื้อพวก บ่าวหนอมก็บ่ทันกินข้าวเพลนะข้าวเที่ยงเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิแวะซื้อของกินมาไปพี่น้องไปเบิ่งเฮาสิซื้อหยังมากินเนาะ เดี๋ยวสิซื้อของไปไปฝากร้านนำเนาะไปไก่ตัวนี้ หมูเนาะ มีปลา นี่ขายจังได ฮะ สิบห้าบ่ สิบห้า เอาสองอันเนาะ เนาะ สิบห้าพันกีบ ไป เดี๋ยวเบิ่งส่วน ตัวเมืองบักซองเลยเนาะพี่น้องแม่นบ่ อยู่นี่ตัวเมืองบักซองเลยแต่ว่า ตัวเมืองบักซองเลย โอ้มีแกงมีต้มนำเนาะ เอานี่ทงหนึ่งเนาะ สมผักทงหนึ่ง ขายประจำเลย แม่นบ่ ขายซุมื้อบ่ บ่ทันเข้ามาบ่ ตอนบ่ายบ่ มากินข้าวพี่บ่ โอ้ เฮาสิเข้าไปสวนต่อเนาะพี่น้องยานได้เดินทางเข้าไปสวนแหละไป สวนกาแฟเพิ่นน่ะแต่ว่า อ๋อ เดินทางไปสวนเพิ่นต่อเนาะเพิ่นถือข้าวไปอยู่บ่ โอ้ ไปพี่น้อง บรรยากาศเนาะสวนกาแฟพี่น้อง ของเอ๋ย โอ้ปลูกใหม่เนาะนี่ นำมาหอดสวนกาแฟเลย จักเดือนน่ะ นี่
สองเดือน
ยางยางมาเบิ่งนี่คือไง
สองเดือน
นี่ กาแฟเนาะกำลังไหลสองเดือนเนาะพี่น้อง เบื้องน่ะก็เป็นหมาแล้วเบื้องน่ะ
เป็นนะ
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งหมาอีกเนาะ เฮามาพอดีมื้อนี้ก็มีโอกาสบางๆเลยเนาะพี่น้องกับมาซื้อของกินอยู่ตลาดเนาะ แล้วก็มาแวะกดเงินเนาะมาซื้อของกินมากินเที่ยงอยู่พี่น้ำพี่น้องเพราะว่า บ่น้องเฮ็ดเฮ็ดเวียกอยู่นะกำลังเลิกออกมาเนาะพอดีตอนแรกเพิ่นก็หยุดให้เลยพี่น้อง แล้วก็ สิเข้าไปตลาดเนาะ ไปซื้อโครงกระดูกงัวกับข้าวเจ้า เพื่อไปเฮ็ดกินตอนตอนแรกเนาะ หรือมื้ออื่นได้อยู่ประมาณสองคาบแหละพี่น้อง กดเงินมาแล้วเนาะ วันนี้ บ่น้อมก็พอดีเลยมาพี่เลยพี่น้องเลยมาผ้าห่มถือธงมาเอาผ้าห่มมันนอนบ่ไหลเนาะมันหนาวผ้าห่มเอามาแต่บ้านเนาะพี่น้อง แม่เอามาให้นะมันหนาวมันบางแห้งพี่น้อง บ่น้อมก็เลยสิเลยมามาเอาอยู่เฮือนพี่สาวเนาะอยู่เมืองปากซองพี่น้อง พอดีอยู่ไกลกันกับบ่น้อมเลยเนี่ยบ่น้อมก็ได้เลยมาว่าสิมาผ้าห่มไปตุ่มเพิ่นเนาะมันหนาวแห้งพี่น้อง นี่ก็ได้เขามาได้เลยเขามาสวนเลยพี่น้องมาเบิ่งสวนกาแฟเนาะ กำลังปลูกใหม่ได้สองเดือนเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหมากกันนะใหญ่นำเนาะพี่น้องไป ไปเบิ่งกาแฟหมากพวกกันนะเขาสิเก็บยังจักเดือนเนาะเขาเก็บ อ่ะ
เดือนนี้วันที่สิบหก
เดือนนี้วันที่สิบหกเนาะได้เก็บกาแฟนะพี่น้อง
ออกพรรษา
ออกพรรษาพอดีบุญทรงเฮือเนี่ยเนาะ
อืม
ย่าน พออันนั้นแหละพี่น้องพร้อมกันกับบุญทรงเฮือ
แม่นช่วง
ออกพรรษา
ช่วงเหือแล้วพอดีเก็บ
ทรงเฮือแล้วพอดีเนาะ
อืม
สองเดือนอีกจักปีได้เก็บ คันบาปลูก
สองปีปลาย
สองปี
อืมสองปีคันงามคันอันนั้นก็สามปี
เขาไปเฮือนมาบ่เห็นไผเขาก็ได้ถามเขาเขาว่าอยู่สวนก็ได้เด้อเขามาสวนเนาะพี่น้อง เด้อเขามาสวนจื้อทางเสยมาเทื่อเดียวเนาะ
อืม
ก็เลยมาลองมาเบิ่งมันจื้อเสยพี่น้องไป
อืม
เฮากับสิไปกินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนพุ่นแหละพี่น้องเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งกับเพนะใหญ่ก่อนจักหน่อยเนาะค่อยไป เฮือนเนาะไป กินได้บ่นี่
กินได้
นี่กาแฟเนาะพี่น้องซ้ำนี่บ่เขาเก็บ
อืมหมากสุก
โอ้
กำลังเริ่มเหนียว
โอ้สาวเนาะเขากำลังเริ่มเก็บเก็บเลยพี่น้องมาเบิ่ง นี่หน่วยใหญ่แห้งอีดีเนาะโลกอีดี โดนเทื่อเนาะเลยเขามาพี่น้อง ก็สิพาทุกคนมาเบิ่งกาแฟเนาะกาแฟจักเดือนตัวนี้
นี่แหละ ตัวนี้กาแฟ ได้ห้าปีหกปีแล้ว
โอ้หาหกปีเด้อพี่น้องยังบ่สูงเบิ่งติ หาหกปีแล้วเบิ่ง
<laughs> กาแฟตอน
เพียงนี่ หาหกปีกาแฟตอนเนาะเขาเอิ้นกาแฟแบบว่า บ่ให้มันสูงนะแบบตอนเอาคันมันสิใหญ่
โอ้ตอนแล้วหาก็ได้สองปีนี่
ตอนเนาะมาเบิ่งมาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งหมามันไกลโอ้กาแฟเนาะเขาโลเท่าไรเดียวนี่เขาเก็บ
เออ กาแฟ เขาเก็บจ้างโลสามพัน
โลสามพัน
คันขายก็ช่วงนี้ได้โลสิบเอ็ด
สามพันตกเท่าไหร่วะ
สามพันกีบ
สามเออตกตกเป็นเท่าไหร่จักอะนะ
พันเงินบาทก็ประมาณ
โล
สิบบาท
สิบบาทสมมติว่าโลหนึ่งเนี่ยเอา
อืม โลหนึ่งขายหั้นบ่
แม่นแม่น
โลหนึ่งคันช่วงนี้ได้โลหนึ่งสิบเอ็ดพัน ก็ตกอยู่ห้าสิบบาทคันฮอดตกช่วงเดือนสิบเอ็ดนี่ก็ตกเกือบโลหนึ่ง เกือบร้อยพู้นแหละ
โอ้ เกือบร้อย
อืม
ร้อยบาท
แม่นประมาณเจ็ดสิบบาทนี่แหละ
เจ็ดร้อยอันนั้นโลหนึ่งเลยโลหนึ่งตกอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าร้อยพี่น้องอู้ดีเนาะ
เออ อืมโล แม่น
กาแฟนี่มันก็ดีกว่ามันมันน้อยหนึ่งพี่น้อง ดีกว่ามันกับอันน้อยหนึ่งเนาะเบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆ
อันนี้แหละบ่งามปานใด
บ่อยากงามเนาะแบบบ่หลายมีอันน่ะ
เพราะว่ามันเป็นกาแฟเก่าตัวนี้
ประเภทเก่าเนาะบัดอันนั้นเด้ส่วนมีจักเฮกตาร์
สวนสองเฮกตาร์ สี่เฮกตาร์
สองเฮกตาร์สี่เฮกตาร์ของพอดีของเจ้าหลายเจ้าบ่
เจ้าเดียว
เจ้าเดียวสี่เฮกตาร์
อื้อ
โอ้หลายเนาะพี่น้องสวนทุเรียนน่ะสิบเฮกตาร์เนาะกว้างบัดดินบ้านดินบ้านเจ้าของจักเฮกตาร์เนาะสองบ่บ่ถึงบ่เฮกตาร์ปลายเนาะ
เฮกตาร์ปลาย
เฮกตาร์ปลายเนาะดินบ้านบ่าวน้อมพี่น้องที่ทุกคนอยากรู้เนาะว่าดินดินบ้านน่ะดินเฮือนที่บ่าวน้อมอยู่ว่าจักเฮกตาร์เนาะบ่าวน้อมก็บอกบ่ถึงเนาะที่แรกก็เฮกตาร์มันคือหยังยังบ่ทันจักซ้ำพี่น้องตอนนั้นก็ได้ว่าเพิ่นบอกให้แทงเบิ่งเนาะก็บ่จักสิแทงซ้ำแหละพี่น้องไปหากินข้าวกันเมื่อเฮือนบัดนี้พี่น้องไปพอกันอยู่บ้านพุ่นแหละนี่มากะเพพี่น้องแล้วเดี๋ยวมีโอกาสสิมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งแบบเก็บแบบหยังน่ะถ้าบางๆเนาะบางงานหรือว่าจังไดก็เดี๋ยวไปพอกันอยู่เฮือนไปพี่น้องพี่น้องซื้อพออันนี้มาเอาขนมเอามาเอาขนมนี่เอาเงินร้อยร้อยร้อยหนึ่งเอา
ลุกไหม
มาเย้มามาอืมมาเอาเฮ็ดแนวไรเอา
ก่อน
เฮ็ดแนวไรหนาคือมุมแท้คือว่าสวยหนาดีๆ
เป็นหมู่กว่าเบิ่ง
เทจะได้เอา
พูดก่อน
เออเอาเดี๋ยวขอบใจเอาเว้ยถูกถูกดีๆ
ใจบอกเบิ่ง ขอบใจก่อน
เออ
ขอบใจว่าสิ
ขอบคุณเอาเว้ยขอบคุณครับไปสิเอาเว้ยขอบคุณครับเอาเว้ยเอาเอา
เอาแม่แหละบ่เอาว่ะขอบใจ
ขอบคุณเอาเว้ยขอบคุณเบิ้งเอาจับเอาเอาร้อยหนึ่งเนาะให้ร้อยหนึ่งยังคนอยู่เฮือนอีกวันที่สิบห้าคนแหละให้ร้อยหนึ่งเอาขนมเอาขนมเด้เอาเปิดกินแม่นี่มาเอาขนมนี่นี่เอาเออสวยนะที่มุมนะเออเดี๋ยวสิกินข้าวกันวันนี้หิวข้าวได้พี่น้องแต่สิบสองโมงเนี่ยเนาะบ่ต้องกินข้าวนี่ซื้อมากิน
ใบยังนี่หำใบยัง
ร้อยหนึ่งได้เท่าไหร่ <coughs> เสียบซื้อน้ำผู้สาวนี่ก็ซื้อน้ำผู้สาวแบเห็นผู้สาวงามเนาะแบซื้อ <laughs> สาวปักซองงามพี่น้องสาวปักซอง
แม่อยู่เพื่อน
<laughs> มีโอกาสมาเถื่อเนาะพี่น้อง บางเบี้ยงในมือนี่ เริ่มเลยมาซื้อของกินเลยก็เลยมาแวะ กินข้าวพี่น้อง
เอาข้าวใส่น้ำเอา หึ เฮียซะ เออ
อืมเอา
ฉีดหานผู้สาว
อืม
เอาข้าวใส่น้ำ
เริ่มเลยค่ะ
เออ
แต่ว่าอยู่นี่จะหนาวกว่าอยู่บ้านเขาอยู่
อืม
หนาวกว่า
ลมมันพัดลมมันยังมีลมบัง
สบายดีจิ
สบายดีอยู่
จะดูน้ำมันเปื่อนไง หายังงง
แดดเนาะเห็นมันสั่ง มองมา <laughs> ขี่รถมาเห็นแดดเห็นรถเลย
อืม
อยากมาจับเล็กหน่อยเนาะพายกระเป๋า <laughs> เกี่ยกระเป๋าใหญ่เอา <laughs> เห็นมาอยาก
เห็นรถมันแล่นอย่างเดียว
มันบ่เห่าบ่อีก
อ่ะ
มาไอ้พูดบ่เห่าบ่
อืม
เฮาที่มีความผิด
ดึงหินหน่อย
มันลักกิน
สมภากระแสม แสบ
อืม มันลักกินของกินเนาะลูกเนาะ
อืม บ่ลงมาที่แรกว่าสิบ่ลงมานะ ก็เลยแบบ ต้นเถื่อปีละเถื่อเนาะ
อืม
สองเถื่อ สิลงไปถ่ายคลิปเลย ประเทศไหนสิบ่ไปหรอก
สองเหือปะห้วยบ่
อืม
แม่นบ่
อืม
เอามือใด มันที่สิไปคือกันนะ
จุ่มหา
โอ้ยได้กันกับบักเจ้ค่ะ
โอเคสิบเจ็ด
มือเขาพรรษาเลย ก่อนเขาพรรษาแล้วเนาะ สี่สิบห้า
เปิดดอกกว้างมาเนี่ยแต่มือถ่ายคลิปอยู่สวนทุเรียน <laughs> อมเขา
อืม
แม่เราสมาไผ
มามันเจ้ามันบ่
บอกมากกับไผเนี่ยว่า
จังละ อ่อยพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยปิดนะ
เออพอให้เบิ่ง
มาละ อยู่ลำเนี่ย อยู่ลำบ่ได้มา
เงียบเนี่ย
แล่นก็ลั่นสาวน้อย
บ่ต้องหยอกเลย
หยอกคะแนนอยู่เป็นคะแนนนำกล
ติดเด้อทำนี่
ง่าย
อย่างคนมาดงจะพอมันตี
พร้อมสีนะมันแนะนำบ่
อืม พอกับ
ผู้ บ่แม่นผู้ตัวว่าเฮ็ดตอนจีจีหั่นบ่
อืม มันเด็กหน่อย หยอกซื้อมันตี จะมาเอาตื้อมาเลยนะ หน่อย
น้อยบ่เคยพอ
กล่องใส่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง มาเอาผ้าห่มแล้วก็สิไปแวะตลาดเนาะ เขาตลาดน่าสิบ่ได้ถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะแบตก็สิเบิดเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาขอเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหนอมเด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ผู้ติดตามใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วเนาะทุกคน ไป นี่กดกระดิ่งวันนี้พี่น้องเดี๋ยวขึ้นมาให้ กดติดตามมานำเนาะ ปิดคลิปให้ในที่นี่ สแกนไหนวะ
มันบ่เลือกบัตร
อ๋อนี่เออแม่นละ
อันดิ
ซีนะ
ให้ยอมรับเงื่อนไขเบิ่งมันมัน